ทำไมอ่ะหรรษา กลัวอะไรอ่ะ ไปดูมันใกล้ๆดูมันใกล้ๆไปไปดูมันใกล้ๆไปดูมันใกล้ๆไปดูมันใกล้ๆไปไปดูมันใกล้ๆ นี่กลัวหมวกกันน็อกป๊า แต่ป๊าเอามาให้ใกล้ๆลูกหน่อยได้ไหม ทำไมอ่ะหนูกลัวอะไรอ่ะ หนูกลัวเหรอเนี่ยหนูกลัวอะไรอ่ะเดี๋ยวแม่เก็บอันนี้ พี่เพลินยังไม่กลัวเลยอ่ะหนูกลัวเหรอนี่หรรษา หรรษานี่เห็นไหมมันไม่ได้น่ากลัว แล้วหนูตกใจอะไรอ่ะอ่ะเนี่ย เห็นไหมมันคือหมวกกันน็อกเน่าๆของป๊า <laughs> มันมีถ้ำมันเป็นถ้ำใช่ปะเออเว้ยนั่งลงพาเพลินนั่งลงหรรษานั่งลงหรรษาก็ยังคงกังวลอยู่กับหมวกกันน็อกอ่ะนั่งลงหรรษานั่งลงนั่งลงนั่งลงดินั่งลงนั่งลง นั่งลงเออพี่น้องนะคะไม่ใช่แม่ลูกนะ <laughs> อ่ะนั่งลงสวัสดีสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน พาเพลินก็จะแย่งสวัสดีอ่ะหรรษาหรรษาสวัสดีค่ะพาเพลินเดี๋ยวก่อนให้น้องหวัดดีดิหนูเก่งแล้วให้น้องหวัดดีมากน้องยังไม่เก่งอ่ะแล้วหรรษาหวัดดีก่อน พาเพลินจะหวัดดีอย่างเดียวเลย ปิดประตูหน่อยอย่าปล่อยตัวเล็กไปด้วย ไปไปหาป้าทั้งคู่ เดี๋ยวโดนท่อลูกทอนท่อระวังโดนท่ออาพาเพลิน อาพาเพลินขึ้นไป ห่วงห่วงไม่มีอะไรให้ถือ เออเอาแล้วทำอะไรกินเยี่ยวตัวเองเหรอ <laughs> คิดว่ากินฉี่ตัวเองเหรอกินน้ำเยอะมากนี่เนี่ยโตขึ้นเยอะเลยเห็นไหมทุกคนอันนี้นะ ขนหายไปอย่าโตขึ้นคงเป็นลาบราดอร์ค่ะ ลงเป็นลาบราดอร์แล้วเนี่ยใช่ป่ะ เออตกลงเป็นลาบราดอร์ใช่ไหม เนี่ยที่ไม่ปล่อยเห็นไหมคะเพราะอะไรเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ไปเข้าที่เข้าที่ เชือกจูงอยู่ตรงนี้ไงคะสีดำนั่นไง เออ เขาพุ่งไปหาอะไรกินแทะอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่อยู่ในช่วงปลอดภัยระยะปลอดภัยยังไม่โอเค อยู่ในเชือกไปก่อน อ่ะไป ส่วนนางนี่ ก็รอรางวัลค่าต้อนรับป๋า ดูทำตาสภาพหูเหอะก็กระเซาะกระเซิงนิดนึงนะเพราะว่า หวีไปก็โดนน้องสวบดึงหูดึงขน อ่ะ คอยคอย คอย คอยดีๆเก่งมาก เก่งโอเค แล้วน้องอะลูก มาดูน้องก่อนเร็วเรามาดูน้องก่อนเร็วเร็วเร็วมาดูน้องก่อนเร็วมาช่วยป้าเลี้ยงน้องก่อน ไปเร็ว ไปช่วยป้าเลี้ยงน้องก่อนไปไปไป ไปดูดิน้องอือหรือยัง นี่ไงไปช่วยป้าเลี้ยงน้องแล้วแล้วก็มองมาจะเอารางวัลก็เป็นรางวัลหมด อ่ะอย่าเตรียมขึ้นบ้านเอาพาเพลินขึ้นก่อนแล้วค่อยลงมารับน้อง เดี๋ยวค่อยดูนะถ้ามันก็จะเยี่ยวแตกใส่ที่นอนแม่โอ ถ้าเยี่ยวแตกอีกนะนอนข้างล่างเลยนะวันนี้ นอนห้องปู่เลยนะ ถ้าเยี่ยวแตกบนที่นอนอีกอ่ะ ไปดูน้องที่พาเพลินไปดูน้องสิ ดูมัน หลอกล่อพี่ให้เล่นด้วยใช่ไหมอ่ะพี่เพลินเอาไป เดี๋ยวต้องไปติดกันลื่นใต้ตรงนั้นอีกอันหนึ่งใต้เก้าอี้ไอ้ใต้โต๊ะตัวโน้น นี่เอาละเอาละพี่เพลินมีอารมณ์ละพี่เพลินมีอารมณ์ละ อ่ะหลอกล่อสำเร็จแล้ว อ๋อเธอฉี่ตรงนี้ไปใช่ไหมเนี่ยฉันว่าฉันได้ฉี่เปียกๆหรือน้ำ หลอกล่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เพลินเขามีอารมณ์นะ เขาของขึ้นนะเอามาฉี่ตรงนี้ฉี่ตรงนี้ ฉี่ตรงนี้นั่นไง ยังใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนถ้าบนที่นอนนะหรรษาโดน ถ้าฉี่บนที่นอนหรรษาโดน โดนรู้จักหรือเปล่าโดนนะคืออะไรอย่างนี้เขาเรียกโดนเนี่ย หรรษา อย่าฉี่เชียว เนี่ยเห็นไหมมันกินน้ำแล้วมันก็วิ่งเล่นแล้วมันก็ฉี่ กินสองถ้วยด้วยนะ <laughs> แกล้งหมา นอนได้ยัง นอนกลางวันพาเพลินน้องนอนแล้วพาเพลินก็นอน นะนอนกลางวันได้แล้วนะ นะรู้ป่ะโอ้โหไม่นอนไม่นอนลงไปฉี่ที่พื้นเลย ไม่นอนขนมก็ไม่มีให้หรอกเพราะว่าให้แล้ว ต้องมาทำหน้าเรียนหน้าสะกดจิตแม่โอหน้าคังไม่ต้องเลย อ่ะกินน้ำเข้าไป no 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 ไปเลยเชิญเชิญเข้าที่นอนนะคะโอเค โอเคเข้าที่นอนนะคะ แม่ไปลงกินข้าวกลางวันแล้วค่ะ ใครแกล้งพี่เพลิน ใครแกล้งพี่เพลิน ใครแกล้งพี่เพลินเดี๋ยวเหอะ ใครแกล้งพี่เพลิน เนี่ยแล้วกินขยันกินน้ำมากแล้วเดี๋ยวก็ฉี่แตก ดู เดินเฉียดเดินเฉียดไปให้เขาแบบอ้าย เดี๋ยวนะ นู่น หันมาอีกที จะกินเป้าข้าวอ่ะกินไหมข้าวอ่ะ ทำไมทำห้องรก ทำไมทำห้องรก ฝีมือใคร ฝีมือใคร ฝีมือใครหรรษาใช่ไหม หรรษาใช่ไหม แน่ยังไม่รู้ไม่ชี้เนี่ย เนี่ย ดูมันดูเห็นไหม นี่ มันขนไปไว้ตรงนู้นน่ะ ไม่รู้กี่ตัว จะเล่นให้หมดทุกตัวเลยเหรอเดี๋ยวแม่จะพาลงไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวถอดเสื้อพาเพลินก่อนนะแม่เก็บห้องก่อน เก็บแล้วไม่ให้เล่นแล้วเข้าใจไปเปียก เข้าใจไหม เปียกคานเปียกคานเดี๋ยวแม่ถอดเสื้อให้ลงไปกินข้าว ยัง อีกครึ่งชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมงไม่ใช่พาเพลินจะกินขนมอย่างเดียวไม่เดี๋ยวพาลงไปกินข้าว ตอนลงเนี่ยมันจะโอลมนวุ่นวาย จะไม่ได้ถ่ายนะคะ ไปรอเตรียมกินข้าว